ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือดูล่ะ ฮะ หาไหม อย่าเต้น เต้นน้อย ตบมือไหมลูก ตบมือแปะแปะ บ่พาไปเล่นได้ซะ ค่ำแล้วก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น ตบมือแปะแปะ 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 ไป บ่แดดบ่ หึ คนหัวใหญ่ อาบน้ำให้เด้อ เอาเข้าห้องแล้วเพิ่นสินอน เอาขึ้นอู่นั่นล่ะ สิหลับแล้ว แม่บักออนไปมาห้อง ลูก เล่นนำไก่บ่น้อย จับมือกัน เอาอ้ายลงมาเล่นนำ อ้ายก็บ่ยอมอยู่ยอมนอน อ่ะ ยู้อ้ายเลยลูก <coughs> ยู้ไอ้ต้นไปหางัวเลยเด้อ เองไหม อ่ะ บอกแคท แคทเอ้ย จื้อขนมมาให้หำหลายๆ เด้อ อ่ะ บอกแคทเร็ว มัมอ้ายนั่นน่ะ มัมอ้ายลูก เอาไว้ เอาไว้ มัม มัม เห็นนมอ้าย <coughs> อ่ะ ทูจ้าก่อนบักหำนะ ไก่เอ้ย ทูจ้าเร็ว เอามึงตาย <laughs> บักอ้าย บักอ้ายดึงซอยจนหัว <coughs> อย่าไปง่ายโหลดอ้ายนะลูก มาค้ำแห้งนั่นน่ะ ง่ายทวนเลยนะ <coughs> โอ้ย พูด เออ ยังบ่ได้มาอีกเด่น เกินเลเวลยังวะ ไอ้เทพยังบ่ได้มาแต่งาน ส่องเบิ่งน้องอยู่เด้ แดดเป็นตาตายแท้ๆ มื้อนี้กัน พี่มาเล่น พี่มาเล่น พี่มา ไก่ โอ้ ไปเลยเด้ มาลูก มา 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 มาเล่นนำไอ้เติ้น พี้มา เก็บหมากหิน
ได้แล้วบ่ เขาสิจักมาลูกมา
พาน้องเติ้นขี่รถเล่น นั่งรถเล่น ร้องเพลงบ่ พาไปเล่นนำบักไก่ บักไก่ไปผูกงัว มื้อนี้ช่างเลิกงานแต่เว็นเนาะ เพราะว่าคนหยุดหลายมื้อนี้เนาะ ไผก็มีเวียกมีงาน งานดองงานแดง ป้าๆ ขึ้นนะ เอาตบมือแปะๆ กันลูก ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ นอนบ่ อุ้ย เพาะมันเลย เพาะมันเลย หำเห็นเพาะอยู่ หำเห็นเพาะอยู่ ค่ะ ก็ถ่ายแหละ ถ่ายไปนี่แหละ
หยังลูก
ไปกินขี้ดินทรายลูกคือเก่า ไปไป
หยุดหายใจ
ใช้ติบข้าวนะ
มันจะเอาไปไว้
ข่อยมีอันจะเฮ้ย
อยู่ที่หยัง
เห็นหมาขาบไปแล้วบ่ น้ำเย็นเลยนี่ซิน
กินเลยนะ
แบกมือกินไหม
บ่นะ แต่ว่าบ่เย็นร้อน
กินบ่
กินแต่บ่เย็น อยากกินน้ำกินนมบ่จักอันนี้ก็ได้บ่ได้เอามาบ่
เอามา
โดย
บ่กินได้ลูกน้ำเย็น <laughs> เบ้ย เฮ้ยมาใครวะ ปะ เอามือนอนเอาประคำนอน เจ้าประคำไปนอนแล้วเจ้าก็หาหนึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หัวเขารัก
มันก็บ่ข้ามมาเนาะหัวตัวนั้นก็ได้ บ่ได้ให้ตะไคร้ขายมันเป็นไรมา
หัวตัวใด
อีต้นผู้ลูกผู้เขาว่าอ่อนเล็บ อยู่ในน้ำกระดำนี่มันก็บ่ข้ามมาว่ะ
หัวเขาประดำกันอยู่นะฮะ
อยู่นำกันไก่กันก็บ่ได้นำกันเนาะไก่กัน ทำไมบ่ข้ามมาก็สิข้ามไปไล่เอามา
โอ้มันไปมันก็มาแล้วงัวเขานะ
ไปขึ้นมา
เนี่ยไปนี่เนี่ยไปยังก่อน แดดปกว่าคนนี้ ไปอยู่บนนอนหรออยู่ หล่ออยู่คือลิงนี่ หล่ออยู่คือหมานี่ คนยังคือหล่อเป็นแท้ แอร์ยังคือบุเย็นแท้ป่านนี้ จับกินดีกว่า
อยู่ใช้นมนิว
หาเอานี่ติมาคำเลย
ทำกับพี่สิพิษไปนมเมียตัวเอง
พิษเท่านี้แหละหมอนี่
นะ
ว่าโอ้บ่ดีเด้หมอนี่
ส่งแล้วได้ดิ ส่งบ่
ชงโลด กินบ่ได้พอได้นี่เอาดูเอาจับเอาไผพาจับก้นใส่นม บาดีบาลุงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ปลาลุง
ป้าลุง
ใช้น้ำเบิดได้หลายคนนะบีบไปเลย เปิดไพ่หายุงได้เลยนะ
ไปให้ยัง
อ่ะ
เดี๋ยวบางคนเนี่ยบางเนี่ยยังปกแทะ มันก็หนาวหรอกมันก็ร้อนแล้ววะ
ที่ได้ปกนี่
โอ้ยนมมันเปลี่ยน ช่วง
ไปหาหนึ่งเขา
ตายตั้งนานเป็นว่า
ยังลูกตะเล
ตายตั้งนาน
ຕື່ນຕັ້ງແຕ່ທ່ຽງເນາະ
อืม
ຈົນຊິ 5 โมงละ
เขาเจ้าคือบอกจนเนาะ
คือว่ารวยเนาะ
คือบอกรวยจนหาจนสิหาโมง อันนี้ก็ว่าจน
ไปเล่นน้อง ร้องเพลงอยู่เฮ้ย เฮ้ย ร้องเพลง แต่เอาฮอดสี่ออน 3 ออนก็พอ
อืม
กลางคืนน่ะมันกินบ่ได้เบิด
โอ้ยจะบอกอย่างนี้กลางคืนนั่นก็หาโมง
โอ้ยจับกระลับนี่ ไปร้องเพลงปะลุงเพิ่นสินอนเลย
ของตัวเอง
ก่อนเจ้าของ เมื่อคืนนี้ยุงจักเข้าห้องจะได้ซึมใส่ซินไขประตูออกเข้านำดูพุ กินแขนค่ะ
เวลาว่าเวลานี้
ลุย
โอ้
สองตุ่มไข่อยู่กินแม่
เฮ้ย อัดเข้าไปว่าอีหยังเลย
เอาออกนอกได้เลย
เคยลาอัน
เว้ย
โอ้ เพลงต่อไปกัน
ท้าวโลอิ ทากะโลย ผมยาวเลยไปตัดนี่เด้อ ไปใช่บัดนี้นึ่งข้าว
ขาวจังหวะนี้
<laughs> อัดหน้าต่างนี่เฮ้ยอัดหน้าต่างนี่ ลุงเพิ่นไปวันลุงเพิ่น มื้อแลงลุกมาให้อีเด้อสิถ่ายคลิปไว้ดอก ถ้าลุกมาให้สิถ่ายคลิปไว้ จูจู ดื้อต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 ื้อ ที่มันมาทำเยอะ มันทำดิ แทงเด้สั่งเด้ จะบักมาหัวลายหน่อย พาไปเล่นนำไก่น้อยเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งฮ้าน ช่างก็เลิกแล้วเพราะว่าเขาสิปั่นปูนอีก พยายามมัน ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ช่างก็บ่หลายมื้อนี้ บางคนก็ไปงานแต่งไปเวียกไปไผไปมันนั่นแหละเนาะพี่น้องต่างคนต่างมีหน้าที่ไปมันเนาะ ช่างมาจักคนมื้อ พ่อสาวซุยก็เมือ ว่าลูกไข้ จักมันสิไปลี้อยู่ไสเด้อยุงนี่เด้อ เพิ่นยังบ่ได้เอิ้นเด้อมื้อนี้นะ เฮาก็สิได้ลาเด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะป้าลุงเนาะ ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเด้อ ฝากกดติดตามช่องน้องสาวหล่าแด่เด้อป้าลุง